ฉัน ฉันเสียจูบแรกไปซะแล้วล่ะค่ะ
นี่มันดึกแล้วสินะ
วันนี้ก็อยู่ดึกอีกแล้วสินะคะ หืม
เอ๊ะ มีข้อความเข้ามางั้นเหรอเนี่ย เอ้ย ฉันว่าฉันพักหน่อยดีกว่า
ฉันเป็นสมาร์ทโฟนล่ะค่ะ มันก็แค่ข้อความสแปมน่ะ ถ้าถือแบบนี้เดี๋ยวฉันก็หล่นเอานะ คะ
โอ้ย เฮ้ย เจ็บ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  เอ๊ะ นี่ฉันไม่ได้ชาร์จไว้หรอกเหรอเนี่ย
สสมาร์ทโฟนจัง overheat แล้วล่ะค่ะ
เหลือจะเชื่อ